สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับนานะเจอนี่ไดอารี่อีกแล้วนะคะ ค่ะ อีกแล้วค่ะ <laughs> เวลาที่แบบหนูเจอนั่นเจอนี่หรือว่าไปทำอะไรมาก็ยังคงแบบอยากเก็บเอามาเล่าให้ทุกคนฟังแบบสบายๆเหมือนทุกครั้งเลยเนาะ ก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะเห็นจากปกคลิปอยู่แล้วเนาะว่าคราวนี้เป็นเกมอะไรเรื่องอะไร ซึ่งก็หนีไม่พ้น ซี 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 หรือว่า Zenless Zone Zero จากค่าย HoYoverse นั่นเองค่ะ หลายๆคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว เคยเล่นกันอยู่แล้ว หรือว่าแบบผู้เชี่ยวชาญในเกมนี้อะไรแบบนี้ แต่ว่าสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นหรือว่าไม่เคยเข้าไปสัมผัสเลยอะไรอย่างเงี้ย ทางหนูเองก็เพิ่งจะเริ่มเล่นเกมนี้ได้ไม่นานเหมือนกัน ยังคงเป็นมือใหม่มากๆอยู่ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าคนดูผู้ฟังมีข้อมูลอะไรหรือว่ารายละเอียดที่ผิดพลาดตรงไหนก็สามารถแจ้งให้ทราบหรือว่าคอมเมนต์ข้างล่างใต้คลิปวิดีโอบอกกันได้เสมอเลยเหมือนในทุกๆครั้งเลยนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยสัมผัสสิ่งนี้เลยแม้แต่นิดเดียว แล้วก็ยังคงลังเลอยู่ว่าเราจะเอายังไงกันดีนะ เราจะเริ่มเล่นดีไหมนะ ก็มาฟังวิดีโอนี้มาเริ่มไปพร้อมๆกับหนูเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่เล่นฟรี แล้วก็ลิงก์อยู่ข้างล่างใต้ description สามารถเล่นได้ทั้งใน PlayStation ไฟว์ iOS Android พี ซี แล้วก็ Xbox เลยนะคะ ครบถ้วนทุกกระบวนการเหมือนกับเกมของ HoYoverse เกมอื่นๆเลย เย้ เอาล่ะ เริ่มต้นมาเคยได้ยินคำนี้กันไหมคะว่าคนเราหนึ่งคนเนี่ยจะมีเหตุผลหรือว่าสาเหตุในการเลือกเล่นเกมอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมาจากอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาของเกม รูปแบบการเล่นของเกม การออกแบบสไตล์เกม ตัวละคร ค่ายเกม อะไรแบบนี้ มันจะมีเหตุผลที่คนเราเล่นเป็นของตัวเองใช่ไหม เดี๋ยวหนูจะมาบอกเหตุผลของหนูให้ฟัง แต่ว่าเรามาเริ่มกันจาก ซี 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 หรือว่า Zenless Zone Zero เนี่ยเป็นเกมอะไร ก็เป็นเกม Action อาร์ พี จี สไตล์แฟนตาซียุคใหม่ในอนาคตที่ห่างไกล แต่ว่าเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ห่างไกลขนาดนั้น นายเข้าใจใช่ปะ คือเราดูจากแบบภาพ art ภาพประกอบสิ่งต่างๆที่อยู่ในเกม โดยในเกมนี้เนี่ยเราจะได้รับบทเป็น Proxy นะคะ แล้วก็อารยธรรมต่างๆร่วมสมัยของโลกนี้เนี่ยก็ได้ถูกทำลายล้างโดยหายนะที่ชื่อว่า Hollows ซึ่งมันปรากฏตัวขึ้นโดยที่แบบไม่มีสัญญาณเตือนอะไรใดๆเลยทั้งสิ้น ก็สร้างพื้นที่ผิดปกติมากมาย ทำให้แบบว่าเหล่า monster หรือว่าศัตรูต่างๆที่ชื่อว่า Ethereal เนี่ยเข้ามาแบบว่าสร้างความวุ่นวาย แล้วเราก็จะต้องให้ agent ของพวกเราเนี่ยเข้าไปต่อสู้กับมัน โดยที่ตัวเราที่เป็น เอ็ม ซี หรือว่า Proxy เนี่ยก็จะเป็นผู้คุมคอยสั่งการอยู่ข้างหลัง เหล่า agent เนี่ยก็จะต่อสู้ในทีมมีสามคน แล้วก็มีน้องแบงบูเข้ามาสู้ด้วย ว่าง่ายๆนั่นก็คือเป็นเกม อาร์ พี จี ที่มีส่วนผสมของ art กึ่งตะวันตก มีความเรโทรที่ผสมความ comics เอาไว้ด้วย เราสามารถสังเกตสิ่งเหล่านี้ได้จากอะไรบ้าง จากทีวี แผ่นเทป เสื้อผ้าแฟชั่นของตัวละคร เช่น คนนี้ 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 หรือแม้กระทั่งผ้าพันคอสีแดงที่เราไม่สามารถหาได้แล้วในปี สองพัน ยี่สิบห้า สุดยอด เออ คือ คือหนูชอบการออกแบบดีไซน์ตัวละครเสื้อผ้าสไตล์นี้มีความแบบว่า background บรรยากาศที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ห่างไกลจนเกินไป เป็นแบบแฟชั่นที่จับต้องได้อะไรแบบนี้ ซึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบดึงดูดหนูมาก แต่ว่าเอาจริงๆแล้วหนูก็ชอบ เอ่อ <coughs> หนูชอบพี่ไวส์กับน้องเบลค่ะ ตัวละคร เอ็ม ซี ของเรา ใช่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  <laughs> แต่ว่าความสุดยอดทั้งหมดก็ยังไม่จบเท่านี้นะคะ ทั้งแบบ โอ เอส ที ที่แบบติดหูมาก หรือแม้กระทั่งแบบว่าเพลงประจำตัวละครสุดเท่อะไรแบบนี้ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือเกมนี้มีปุ่ม skip <laughs> ที่ที่ที่เมื่อเรากดอะก่อนที่มันจะจบทุกอย่างอะเขาจะมีการสรุปข้อมูลคร่าวๆแบบว่าให้เราได้แบบเข้าไปนั่งอ่านด้วย นี่คือนวัตกรรมที่เรียกว่าเทคโนโลยี <laughs> แต่มันก็ไม่ได้จบแค่นั้นพอเรากด skip เสร็จปุ๊บเรายังสามารถแบบกลับไปย้อนดูเนื้อเรื่องหลักที่ผ่านมาเนื้อเรื่องตัวละครที่ผ่านมาได้นะเราย้อนดูได้สุดยอดดูรักนวัตกรรมนี้ ก็อาจจะน่าเสียดายนิดหน่อยที่แบบว่าหนูเริ่มเล่นเกมนี้ช้าไปมันเลยทำให้เราแบบว่าพลาดตู้ limit หลายๆตู้หลายๆตัวละครหรือว่าน้องแบงบูที่เคยเข้ามาไปแล้วแต่ว่าก็ยังคงแบบสามารถรอ rerun อะไรแบบนี้ยังทันเสมอเริ่มตอนนี้ยังทัน <chuckles> เอาจริงๆเกมเนี้ยค่อนข้างแบบแฟร์กับผู้เล่นใหม่หรือว่าคนที่เข้ามาเล่นไม่ว่าจะตอนนี้หรือตอนไหนก็ตามพอสมควรแบบมันยังสามารถแบบปรับความยากง่ายได้เนาะเพราะว่าเป็นเกมสไตล์ parry ใช่เปล่าหรือแบบว่าที่แบบเน้นฉากแอกชันประมาณหนึ่งแต่ตัวละครสี่ดาวตัวละครที่แจกมามันเพียงพอต่อการใช้งานและการผ่านด่านแล้วจริงๆระบบมันสนุกอีกอย่างหนึ่งของเกมเนี่ยที่ทำให้แบบโอเคหนูติดมันคือระบบ parry ที่แบบปกติเราได้ยินคำว่า parry เราจะเข้าใจว่ามันคือการตั้งโล่กดปัดอะไรอย่างงี้ใช่เปล่าแต่ว่าด้วยความที่แบบเกมนี้แบบว่ามันลดอะไรหลายๆอย่างลงแล้วทำให้เกมยังสนุกอยู่นั่นก็คือการ parry ในเกมเนี้ยใช้วิธีการสลับตัวละครในจังหวะที่พอดีทั้งกับท่าตีของศัตรูที่ตีเราแล้วก็เสียงเพลงเนี่ยมันจะทำให้เรา skill combo ได้สนุกมากๆจุดเด่นของเกมนี้เลยคือเพลงอย่างที่หนูบอกแล้วก็น้องอังบี้จะฮัมเพลงด้วยนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่แบบว่าเรารู้สึกว่ามันสนุกมากๆอะมันคือการที่เรามีน้องอึดงึดอึดงึดหรือว่าน้องแบงบูตัวนี้ ขึ้นมาแบบว่าเป็นหนึ่งในผู้ช่วยในทีมของเรามันน่ารักมากจนถึงตอนเนี้ยวินาทีเนี้ยหนูอะยังคงชอบบัตเลอร์บูกับชาร์กบูมากๆอยู่แต่ว่าณปัจจุบันมันก็ช่วยไม่ได้ที่แบบอันดับมันจะเปลี่ยนไปแล้วอะนะคะเพราะว่าการมาถึงของน้อง Excalibur <chuckles> แกมันน่ารักอะ หนูอะไม่ใช่สายที่จะมาบอกว่าตัวละครนี้ใช้แบบนี้ stat อันนี้จะดีนะหนูเป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบว่าขอแค่น่ารักและเราอวยเราจะโยนมันใส่ทีมหนูเป็นคนแบบนั้นมันเล่นยากไม่เป็นไรนั่นเป็น skill issue และความ get good ของหนูเอง <chuckles> แต่แบบมันน่ารักอะดูดิดูดูท่าน้องดูการตีของน้องคือแบบอึดงึดลูกดูไปตีอึดงึดของมันเลยลูก Excalibur <chuckles> แค่นี้มันก็พอแล้วป่ะใช่ป่ะแล้วก็น้อง Excalibur ได้ฟรีนะคะ แล้วก็น้องแบงบูอีกตัวหนึ่งนะคะในตอนนี้นะคะนั่นก็คือน้องเมอร์คิวรีนะคะน้องเมอร์คิวรีตอนนี้อยู่ในตู้ปรับขึ้นความถี่เนาะน้องก็สามารถขับรถถังแปลงร่างเป็นระเบิดได้ด้วยเหมือนกันน่ารักเนาะการมีแบบแบงบูเข้ามาในทีมเราทำให้รู้สึกว่ามันมีความน่ารักนุบนิบมากเลยแล้วหนูก็ชอบ art toy น้องแบงบูมากมากๆอ่าอ่าอ่ากลับมาที่เรื่องของเรื่องและกลับมาที่เหตุผลที่ทำให้เราอยู่ในเกมนี้เป็น proxy ที่ยอมต่อสู้กับ Hollows มากมายเพราะว่า น้องซีตัวละครใหม่ล่าสุดนะคะที่เพิ่งเข้ามาใน patch สองจุดสอง นี้เองเลย คือโดยปกติแล้วหนูรู้ตัวว่าหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดถึงรักแรกพบหรือว่าความชอบเกี่ยวกับสาวๆของหนูเท่าไหร่ใช่ไหม คือมันเยอะอะ <laughs> น้องซีดเป็นหนึ่งในตัวละครที่แบบเป็นรักแรกพบคนที่สอง <laughs> ในเกมนี้ของหนู แต่ว่าน้องค่อนข้างครบจบในที่เดียวทั้งแบบว่า character design สีหน้าตาตัวละครการแต่งตัว skill การเล่นที่สามารถเป็นได้ทั้ง ดี พี เอส หรือว่าเป็น support ก็ได้ในเวลาเดียวกันไปได้กับหลายทีมด้วย คือหนูชอบ character ตัวละครแบบนี้อะ ด้วยความที่แบบว่าพอเราเล่นเนื้อเรื่องไปด้วยใช่ไหมเราก็จะรู้ว่าโอเคน้องซีดเนี่ยเป็นเด็กกำพร้าที่ทางซีดซีเนียร์เนี่ยเก็บมาจาก Hollow Zero ใช่ปะแล้วน้องก็ถูกเลี้ยงดูมาโดยหัวหน้ามากัสแล้วหลังจากที่แบบว่าออกไปน่ะน้องก็เลยแบบว่ามาทำงานแทนอะไรแบบนี้แล้วก็ชื่อของน้องซีดอะเป็น code name ที่น้องได้รับต่อมาอีกทีหรือว่าส่วนอื่นๆที่สำคัญในเกมการเล่นก็เช่นน้องเป็นธาตุสายฟ้านะน้องโจมตีรุนแรงเป็นเด็กสาวตัวเล็กๆแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้อาวุธหนักอาจจะแบบเป็นคนแปลกๆที่กินดอกไม้เข้าไปด้วยอะไรแบบนี้ซึ่งซึ่งซึ่งมันน่ารักอะยิ่งความแบบ อึดงืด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  <laughs> มันน่ารักอะแกอย่างที่หนูบอกไปก่อนหน้านี้ว่าสามารถเล่นคู่กับตัวละครหลายตัวไม่ว่าจะเป็น Soldier Zero หรือแม้กระทั่งอังบี้รักครั้งแรกของหนูก็ได้ด้วยเหมือนกันอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ความสามารถเป็นเรื่องสำคัญก็จริงแต่ว่าคุณค่าทางใจและความอวยมันเป็นเรื่องสำคัญกว่า ตอนนี้น้องอยู่ในการปรับคลื่นความถี่แล้วนะคะแล้วก็มาพาน้องร่วมทีมไปกับเราตอนนี้แหละโหลดเลยลิงก์อยู่ใต้วิดีโอตรงนี้นะคะแล้วก็อีกคนนึงที่จะมาในครึ่งหลังนะคะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ เป็น two in one นะคะทำไมเราถึงจะไม่มีนั่นก็คือน้อง Earthy and Magus เราจะเรียกว่าน้องได้ไหมนะไม่แน่ใจ <laughs> แต่ว่าก็เป็นธาตุไฟสายโจมตีรุนแรงยิง beam ยิงเลเซอร์ได้นะคะแล้วก็กัปตันเมกัสเนี่ยเป็นหัวหน้าทีม Obol Squad นะคะแต่ว่าคือหาง หางแหละ หาง ส่วนเออร์ฟี่คือคน เมกัสคือหาง เข้า เข้าใจใช่ปะ มันคือ two in one เนาะ แต่ว่าแบบเนี้ยเรา เรา เราคิดว่าเราจะพลาดเหรอ เรามีน้องซีดแล้ว เราจะไม่มีหัวหน้าอย่างนั้นเหรอ ไม่ ไม่ได้ เราต้องมีไง <chuckles> เพราะงั้นถ้าเกิดว่าเราเริ่มเล่นตอนนี้เรามีความพยายามมากพอเราจะสามารถสะสมเพชรไปปรับขาความถี่หาทั้งน้องซีด แล้วก็สะสมในอนาคตไปหาทั้ง ออฟฟี่ แอนด์ มากัส ได้เลยนะคะ แล้วก็ได้ฟรีๆด้วย โหลดตอนนี้มีโค้ดแจกเล่นตอนนี้ล็อกอินครบ เจ็ด วันก็ได้อีกตั้ง สิบ โปรด้วยนะคะ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลของวิดีโอก็น่าจะประมาณนี้ แค่สนุกกับการเล่น แล้วก็เล่นเกมต่างๆ อะไรแบบนี้ หนูอยากมาแชร์ให้ทุกคนฟังกันเรื่อยๆแบบนี้เลย ทุกคนแบบในเกม Zenless Zone Zero ตอนนี้อวยใครอยู่ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างใต้วิดีโอ อะไรแบบนี้ได้เลย แล้วก็ใครที่ยังไม่เล่น ยังไม่ได้เริ่มเล่น โหลดตอนนี้ได้เลยนะ อืม แล้วก็เผื่อว่าเราจะมีเกมโปรดเป็นเกมเดียวกันอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ในอนาคตข้างหน้าหนูจะมาแนะนำเกมไหนอีก มีอะไรมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกก็ลองทายเข้ามาหรือว่าแนะนำกันเข้ามาได้นะคะ มาคุยกับหนูเถอะนะ อย่าลืมนะโหลดเกมนี้ข้างล่างใต้วิดีโอเลย <chuckles> แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังจนถึงตรงนี้เลย ยังไงก็ฝากทั้งหนูแล้วก็ Zenless Zone Zero ไว้ในดวงใจของทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็ทั้งหมดก็เท่านี้ละค่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ